ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้พบกับเกม Minecraft มาพบกับเกม Minecraft ครับเกิดมาปุ๊บก็ได้อยู่บนน้ำเลย ผมขอขึ้นไปบนบกก่อนนะ โอ้ ขั้นแรกเลยไม่ต้องพูดมาทำเพลงคลิปนี้เราจะมาเอาตัวรอดกันนะครับเป็น อี พี อี พี ให้ทุกคนดูว่าความคืบหน้าของผม ในการเล่น ฉะนั้นคลิปนี้ผมขอตั้งชื่อว่า คลิปฝึกหัดเล่น Minecraft นะครับฝึกหัดเล่น Minecraft อี พี หนึ่ง ก่อนอื่นเลยที่ผมดูตาม YouTube เขาว่าเขาต้องตัดไม้ก่อน ผมไม่ค่อยเล่นแบตจริงๆจังๆผมเข้ามาปุ๊บ ไอ้เขาเรียกว่าเล่นแบต ไม่ใช่เอาชีวิตรอดเล่นแบตอมตะเลยนะครับ ผมเล่นแบตผมชอบเล่นแบบอมตะมากกว่า วันนี้ เราจะมาเล่นโหมดเอาชีวิตรอดดูว่า ผม ทำยังไง เออเออเออ แอปเปิลไม่มีเลยเหรออ๋อเจอแล้วแอปเปิลสวย เอออืมไม่น่ากดเลย เอาไม้ทุบไม้คิดดูสิ ผมคราฟเลย หรือเราต้องคราฟไม้ก่อน ต่อไปแล้วก็คราฟโต๊ะคราฟแล้วก็คราฟ สติ๊กใช่ปะ ขอขวานกับ อันนี้ใช้แค่สองอันนี้ก็พอเรา ผมไม่ได้ลงมงลงมดอะไรนะครับ นี่ผมว่าจะลงมดอะไรแต่ว่าไม่ดีกว่า ไหนๆก็ฝึกเราแบบฝึกแบบจริงๆไปเลย เอาชีวิตรอด นี่คือ อี พี หนึ่งนะครับผมจะได้อะไรบ้าง อี พี หนึ่งเรามาดูกัน แอปเปิลอยู่ปะ แอปเปิลอยู่ไหนอะ ไม่มีต้นนี้เนี่ย ช่างเถอะ ตัดต้นไม้ดีกว่า ตัดต้นไม้ก่อนต้นไม้จำเป็น มาจะมาดูอาณาจักรผมกัน ก่อนอื่นผมก็ต้องล่าอาหารก่อน หลังจากได้ไม้มาก็ก็ถือว่าเยอะเดี๋ยวผมว่าตามหาแกะกันดีกว่า เพราะว่าถ้าตอนกลางคืนผมอาจจะยากหน่อยในการเอาชีวิตรอดตอนกลางคืน เพราะซอมบี้มันเยอะ แกะจ๋าไปอยู่ไหน แกะไม่เจอเลย ผมต้องหาก่อนค่ำนะครับคุณผู้ชม ต้องหาก่อนค่ำว่าจะเจอหรือเปล่า ถ้าเสียงผมเบาต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไม่มีไมค์ครับ อืม แต่ถ้าทุกคนอยากจะเสียงแบบชัดๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถึงคลิปนี้ให้ผม มี subscribe เยอะๆผมจะซื้อไมค์มาเลยหนึ่งตัวครับ ครับไม้ ครับไม้ ทุบออก แกะหายไปไหนอ่ะ แกะไม่มีเลยเหลือฝั่งนี้เนี่ย ให้ตายเหอะ แกะไม่มี ถ้าผมไม่มีแกะแล้วคืนนี้ผมตายแน่ ตายแน่ ฟาร์มทรัพยากรก่อนแล้วกัน แกะอยู่ใส แกะหรือว่าหมู่บ้านก็ได้ ปับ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  อืม แตกไปอีกหนึ่ง มาเป็นทรัพยากรฉันซะ ก่อนอื่น ผมรู้สึกว่ามันน่าใกล้มืดเลยแหละ เจอแล้วแกะตัวหนึ่ง โคตรฟูเลยแกะ แกะมันอยู่นี่นี่เอง เออ เจอผม เจอผม ไอ้แกะ แกะ แกะ เอาเฮ็ด ไม่เป็นไร เราใช้มือต่อยแกะ คิดดู ใช้มือต่อยแกะ ครับขวานมาต่อ ต้องการแกะอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องคับขวานมาต่อ นี่ไงผมขาดแค่อันเดียว ยู ฟาร์มฟาร์มฟาร์มโอเคได้แล้ว แล้วก็ล่าเนื้อ เอาไว้เป็นทรัพยากร ก่อนอื่นเราก็ต้องไปขุดหิน เราขุดแถวนี้เพื่อเป็น บ้านให้อยู่ชั่วคราวก่อนแล้วกัน บ้านบ้านอยู่ชั่วคราวก่อน ผมรู้สึกว่ามันใกล้จะมืดแล้ว แล้วหลอดเลือดอาหารผมก็หายไปหนึ่งหลอดไม่เป็นไร ถึงหลอดเลือดผมจะหายแต่ผมก็ดีอยู่แล้ว โอเค เฮ้ย เอา เอาสวยแล้วไง แล้วตกมาในหลุม เอาเฮ้ย ไม่ช่วยอะไรเลยปิดตรงนั้น อืม โอเค เดี๋ยวผมทิ้งไวเลสนี้ก่อน แกะ แกะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรา ก่อนอื่นเราตั้งโต๊ะคราฟเลย ใช้ไม้นี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยกลับมา ไปไปซะ ต่อไปก็ขุดหินเพื่อทำดาบหิน ขวานหินเพื่ออัปเกรดนะครับ อัปเกรดเป็นของหินบ้าง ถ้าใช้อันนี้มันไม่รุ่งแน่นอน ขุด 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเริ่มมืดแล้วนี่หว่า ขุดเลย ขุดเลย ไป ไป เราเอาขวานขุดดิน Professional โอเค ครับเตียงนอนได้ เตียงนอนของพวกเรา อ๋อยังไม่มืดอีกเหรอ เฮ้ยเกินไปเปล่า มันมืดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย มันมืดแล้ว โอเค เอกเอกเอกตื่นแล้ว แล้ว เนื้อเราก็เสร็จละ กินเพื่อเพิ่มพลัง ย่างเนื้อก่อน เดี๋ยวค่อยไปย่างเนื้อแกะทีหลัง โอเค แล้วก็ขุดออกเลย โอ้ย creeper เอาแล้วมันเห็นผมได้ไงอ่ะ ผมจะตาย แล้วแล้วคลิป แล้วคลิป คลิป อย่าบอกนะมันเดินเข้ามาไหน เฮ้ยเราเจอถ่านแล้วเจอถ่าน เราเจอถ่านกดเลย เพื่อที่จะคราฟนี่แล้วคราฟนี่แล้วคราฟนี่ โอเค เราก็เลือดเราโคตรโลเลย เฮ้ย Enderman Enderman เมื่อกี้เรามองหน้าหรือเปล่า มันยังไงยังแหละ ล่าวัว ล่าวัว เอาสเต็กมาให้กิน เอ้ย สเต็ก สเต็ก โอ้โห ไปดีกว่า ไป ได้เวลาที่เราจะต้องสร้างบ้านละ โอ้ย เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย จู่ๆซอมบี้เข้ามาตอนไหนอะ เกิน ผมกำลังขุดไม้อยู่เลย ต่อจากนี้ภาพมันจะเร็วหน่อยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว อ้าว ไม่กินอาหารเลย ยู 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 แตกหมดแล้ว ตอนนี้ใช้ขวานหินเพื่อขุดไม้อย่างรวดเร็ว เพราะไม้จำเป็นมาก มันอยู่ใกล้หมู่บ้านนะ หมู่บ้านหายากมาก ผมยังหาไม่เจอเลยหมู่บ้าน โอ้โห โอ้โห ขุดไม้ไว้เยอะๆนะครับ ต้องขุดไม้ไว้ให้เยอะๆ โอเค เราขุดไม้เสร็จแล้ว โอ้ ซอมบี้น้ำ ซอมบี้น้ำ ขึ้น ขึ้น มา ขึ้นมา ขึ้นมา ไอ้หนู ไอ้หนูขึ้นมา โอ้ย มันมาสองตัวเลย ขอเจอหมู่บ้านบ้างเถอะ เอ้ย เดี๋ยว รีบไป รีบไป โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมจะไปไหน ในเมื่อเสบียงเราแบบจุกจุกเลยอ่ะ จุกจุก เราก็จะวิ่ง ชุบ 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 เผื่ออาจไบโอมซากุระเราอาจจะเจอ อึ๊ด อ่ะ ตก ตก ซุ่มซ่ามจังอ่ะเราเนี้ย เออ โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 ผมเห็นตรงนั้นโล่งโคตรโล่งเลย ผมว่าโล่งๆส่วนใหญ่จะมีบ้าน ทุ่งสวาน่า ไหนบ้าน บ้านเอ๋ยบ้าน บ้านอยู่ไหน ยูฮู สงสัยเราต้องคราฟเรือแล้ว ผมขอสำรวจก่อน ใช่ ต้องคราฟเรือแล้ว ผมว่าคราฟเรือน่าจะดีกว่า ไป ผมว่าถ้าไปเรื่อยๆก็ ไม่น่าเจอ อี พี หนึ่งยังไม่ได้สร้างบ้านเลย อืม เอาเรือขุดกล่อง เอาเรือขุดกล่องแบบเท่ๆชุบ ผมบังคับเรือไม่เป็นด้วยอะดิ อ๋อ อ๋อหนอ ผมว่าเลาะทางนี้อาจจะมี เออเห็นไหมวะเนี่ย ผ่านก็ปล่อยครับ อืม ตอนนี้ผมจะหาหมู่บ้านมากที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมจะปรับให้ความเร็ว เร็วๆนะครับ เพื่อจะให้คลิปไม่ยาวเหยียดจนเกินไป อืม มีมาที่เดิมดีกว่า
Two thousand years later.
คลิปนี้ผมว่าเป็นชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมจะตัดเหลือประมาณไม่กี่นาทีนะครับ เพื่อไม่ให้คนดูดูแบบเหมือนกับผมเนี่ยครับผมเล่นแล้วผมง่วงไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมดินมันลอยได้ เอาเฮ้ย มันไม่โหลด อ่า นี่ เราอยู่ตรงนี้เลย ใจกลางแม่น้ำ ชับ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  ตรงนี้แหละ อ้าว แล้วไม้ล่ะ ลืมคิดถึงไม้เลย แต่ว่ามันก็มีหินเยอะแยะ แต่ว่าต้องการไม้ด้วย เฮ้ย เจอแล้วหมู่บ้าน อื้อหือ อืม เจอสักทีหมู่บ้าน น้ำตาไหล ถ้าเจอหมู่บ้านอย่างนี้เราก็ ตั้งโต๊ะครับเพื่อสร้างดินนะครับ เออ เรื่องความเร็วในการขุดดิน นี่เราเจอหมู่บ้านแล้วเราชิลเลย พูดถึงที่เท่าไหร่เลยเนี่ยก็ผมเนี่ยโอเค เต็มนี่แหละบ้านผม เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง เฮ้ยเอาล่ะมามากันครับอืมพอดีเมื่อกี้ผมไป รับพัสดุมานะครับก่อนอื่นเราต้อง ฟาร์มดินเพื่อไปสร้างพื้นที่ของเราก่อนนะครับ ที เอ็น ที ระเบิดเสีย ตัวที ไม่ทำยังไง ที เอ็น ที ไม่มี เออ จัดไป พื้นที่บ้านเราจะใหญ่ โอเค ไปหมู่บ้านกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับกล่องมาเลย กล่องเก็บ ของกล่องเก็บของกล่องเก็บของ เก็บไก่เบอร์รี่ตั้งไว้ดินใส่นี่เอ้ยดินตั้งไว้ สติ๊ก หนัง เอาล่ะเข้าเก็บไปต่อเฮ้ยครับไปไปเฮ้ยนี่เนี่ยเหนื่อย ฐานเก็บไว้ในนี้แหละ หินใส่นี้ เฮ้ย อ๋อ โอเคก่อนอื่น เราจะได้ต้นเบอร์รี่มาตั้ง ข้างหน้าบ้านสักหน่อย โอ้ตรงนั้นไอ้นู้น ไป หมู่บ้านหมู่บ้าน ของดีของดี ของดี ขุดถ่านถ่านของดี โอ้ นี่มัน ที่ขุดถ่านชัดๆ เอาล่ะต่อต่อต่อขุดถ่านขุดถ่านขุดถ่าน อืม วางฐานก่อน ฐานจำเป็น โอเค เราฟาร์มฐานแล้ว เราเป็นคนขี้เกียจสร้างประตูบ้าน อืม พังเสีย ไม่มีอะไรสนใจเดี๋ยวค่อยมาคนทีหลัง เอ้ยเดี๋ยว เออ เฮ้ย มันเงยดูอะไรเนี่ย ของดี ของดี ว้าว อืม อืม เราได้เยอะแยะ โอเค เรามาขอเสบียงเล็กๆน้อยๆ เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ ลืมๆเลย เอ้ย ทำไมมันชอบกระโดดนะ อ๋อ เออ โอ้โห เรารู้จังว่าชาวบ้านไปสร้างทำไมเนี่ยตรงนั้นเนี่ย เขาสร้างเพื่ออะไร หลบกับผมยังไงก็หลบไม่พ้น ฟับ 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 <sighs> จะหนีเหรอ จะหนีเหรอ ข้าคุ้มครองมาให้หมด มันยังมีด้านบนนู้นอีก แล้วเราเจอเหล็ก โอ้โห ปัญหาคือเราเจอเหล็กนี่แหละ เดี๋ยว จะไปยังไงล่ะ เออ แล้วชาวบ้านมันขึ้นยังไง โดดเสีย ในที่สุดนะครับ เราก็มาเจอหมู่บ้าน คลิป อี พี หนึ่ง ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม โย่ ไว้ อี พี หน้าเราจะมาสร้างบ้าน บุกหมู่บ้าน แล้วสร้างบ้าน บุกหมู่บ้าน แล้วสร้างบ้าน แล้วจะทำให้ดีกว่านี้ยิ่งขึ้น ก็ต้องขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ